<laughs> ต่อจากเนี้ย จะมิตรหรือศัตรู มันก็อยู่ที่รสชาติแล้วล่ะ <laughs> ข้าเห็นทุกคนอยากแย่งชิง Black Coffee ถุงนี้ของข้าเหรอ ฮะ ไอ้ใบ
นะโมพุทธายะ
ไอ้ดำ
ใจเย็นๆนั่นของดี อย่าทำตก
ไอ้มเหสวน โอ้ย โอ้ย พอแล้ว ถ้าใครชงอร่อยสุด เป็นหัวหน้าเสือไปเลย
มา เสือใบ ข้าขอชิมของเองก่อน
โธ่ทำเป็นพูดไอ้ดำ ไหนข้าชิมของเองบ้างดิ
ดูสิมันจะอร่อยสักแค่ไหนเชียว อ่าขม ขมเกินไป ข้าละกินไม่ไหว
อืม หอมดี แต่ยังไม่ถึงใจ
มาทีข้า เฮ้ย เสือฝ้าย เอ็งใช้กาแฟอะไรวะ
ตาถึงนะไอเสือมเหสวน ข้าใช้ Chapha Black Coffee อร่อย เข้มข้นถึงใจ ถ้าเองชิมแล้วติดใจ สั่งซื้อได้ที่ช็อป CHAPHA GROUP ทั่วประเทศ <laughs>